สวัสดีครับมาพบกับเฮียอีกเช่นเคยครับใครสนใจในเกมบาคาร่าติดตามกันได้เลยครับผ่านช่องทางเฮียบอยบาคาร่ากันเลยครับมาครับต้นเดือนแบบนี้ครับใครสนใจมองหาตัวที่จะทำกำไรครับเฮียแนะนำเลยครับเอาสูตรของเฮียไปใช้ได้เลยครับ อ่ะวันนี้ก็ มาจัดในเซ็กซี่บาคาร่ากันนะครับเออไม่ว่า เอส เอ หรือเซ็กซี่ก็สามารถทำกำไรได้ทั้งนั้นนะครับอ่ะ เข้ามาครับใส่ไปก่อนเลยครับอ่ะ มาแรกของเราครับใส่ไป player หรือหน้าเบิร์นครับอ่ะ มาถึงก็ไม่ต้องพูดมากครับจัดไปเลยครับอ่ะวันนี้ครับ อ่ะเข้ามาบวกเข้ามาหากำไรกันได้นะครับอ่ะใครสนใจครับอ่ะ อ่ะมาครับมาแรกของเราจะเป็นอย่างไรครับอ่ะปกเก้ามาครับเออ มาแรกก็บวกมาก่อนครับบวกมาสบายสบายครับใครสนใจเอาสูตรตัวนี้นะครับไปทำกำไรนะครับ แอด บอยห้าห้า ตามลิงก์ด้านล่างครับเข้ามาได้เลยครับแอดมาแล้วสมัครครับเอาสูตรไปฟรีๆเลยครับสูตรตัวนี้ใช้ฟรีตลอดชีพกันเลยทีเดียวนะฮะรอโบนัสพิเศษด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ใครสนใจยังไงแอดบอยห้าห้าเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่ะ มาจัดกันต่อครับเข้ามาบวกเข้ามาหากำไรกันต่อครับอ่ะวันนี้ครับ อ่าสูตรตัวนี้ครับเนี่ยเล่นทุกวันครับไม่เกินวันละห้าไม้ครับบวกทุกวันครับอ่ะมาจัดไปครับไม้ที่สองของเราครับ เออ อ่ะ เจ็ดแต้มไหมเอาไม่ได้นะครับให้ได้เจ็ดแต้มบวกแต้มทุกไม้ครับทุกตาครับ โอ้ก็สบายครับอ่ะแปดหลังมาครับสวยครับเออ อ่ะบวกมาอีกแล้วครับเออ เมื่อกี้ปอกเข้ามาอ่าไม้สองก็แปดหลังมาครับอ่าบวกมาเต็มเต็มครับอ่า ใครอยากมีตังค์ใช้นะครับช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ครับแอดมาเอาสูตรตัวนี้ไปฟรีๆกันเลยนะครับอ่า เออ อ่ามาบวกกันต่อครับมาบวกกันต่อครับอ่า ย้ำนะครับสูตรตัวนี้คำนวณอัตโนมัติครับไม่ต้องจดไม่ต้องจำครับอ่าสูตรให้อะไรเราก็ใส่อย่างนั้นครับเออเล่นตามสูตรครับเนี่ยเล่นตามสูตรทุกวันครับไม่เกินวันละห้าไม้หกไม้ครับบวกทุกวันครับเรามีทุนน้อยๆเราก็สะสมไปครับเรามีทุนเยอะๆอ่ารับรองว่าเข้ากระเป๋าแบบ บานแน่นอนเลยครับอ่ะมาจากกันต่อครับ อ่าสี่แต้มเองครับของเราครับสี่แต้มจะบวกได้ไหมอ่าขอสองครับขอสามครับ ได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะครับเป็นเจ็ดมาฮะเออเฮ้ยไม่เป็นไรครับอัน อ่า อันบวกกลับไปบ้างครับเออ อ่าการลงทุนนะครับอ่าขยะลงทุนครับขยะมีกำไรครับแอดบอยห้าห้าครับเข้ามาปรึกษาหรือสมัครเอาสูตรไปลงทุนทำกำไรกันได้เลยนะครับเออ อ่ะมาครับ อ่ะมาบวกกันต่อครับเออ ต้นเดือนแบบนี้นะครับอ่าใครมองหาตัวที่จะทำกำไรครับอ่า เฮียแนะนำเลยครับว่าอย่าพลาดสูตรตัวนี้นะครับอ่ะมาบวกกันต่อครับอ่ะมาครับมานี่ก็ใส่ไปที่แดงหรือ banker ครับ อ่า อ่าแปดมาแล้วเอ็นแปดก็ชื่นใจครับของเราครับเอ็นแปดแล้วก็ชื่นใจครับจะป๊อกไหมอ่าป๊อกแปดมาครับเออ อ่าเราเล่นมาสี่ไม้ครับบวกมาสามครับเสียแค่หนึ่งครับเออดีไม่ดีครับสูตรตัวนี้ครับดูกันเอาเองครับใครอยากได้สูตรตัวนี้ใครสนใจอยากได้สูตรตัวนี้ครับแอดบอยมาครับแอดบอยห้าห้ามาครับตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเอออย่ารอช้านะครับใครสนใจโบนัสครับอ่า ใครสนใจโบนัสก็แอดมาสอบถามได้ครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาได้เลยครับเออ อ่าเพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจครับอ่าหรือไม่เคยเล่นครับอ่าแอดมาสอบถามได้นะครับอ่าเนี่ยมีวิธีการเล่นแนะนำให้ด้วยนะครับ อ่ามาบวกกันต่อครับมานี่ก็ใส่ไปที่แดงหรือ banker ครับ อ่า ส่งมาครับของหกขอเจ็ดครับโอ้โหไม่ได้นะฮะ ก็มาลุ้นต่อครับอ่ะ ยังไงยังไงก็บวกครับของเราครับแพ้ไม่เป็นครับมานี่อ่าบวกมาครับ อ่าจัดไปครับอ่าเจ้าเจ้าแบบนี้ครับกำไรบานแบบนี้ครับจัดไปครับ เอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรแล้วครับวันนี้เราเล่นมาห้าไม้ครับบวกมาสี่ครับเสียแค่หนึ่งไม้เองครับดีไม่ดีดูกันเอาเองสูตรตัวนี้ครับใครสนใจเอาสูตรตัวนี้ไปลงทุนนะครับแอดบอยห้าห้าเข้ามาเอาสูตรได้เลยครับอ่า วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับ